สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ นามาลาก้อนะครับ ถนนลอยฟ้าภู
ภูเก้าง้อม นามาลา นามาลาเป็นตำบล
อ้าวเหรอ
เออ
ภูเก้าง้อมนะครับผมถนนลอยฟ้านะครับ
มาลากอ เอาไปเดียว
เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ วิวภูเขาสวยงามมากนะครับผม
ในตำนานครั้งหนึ่งต้องมาเยือนนะครับเนาะสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก้าง้อมนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับผมจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่นะครับผมที่ต้องมาให้ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่จุด ชมวิวนะครับผมของภูเก้าง้อมนะครับผม ภูเก้าง้อมอยู่เส้นทางจากด่านซ้ายไปนาแห้วนะครับ เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับที่ต้องมาให้ได้นะครับ เมื่อนี้ที่ผมมาก็จะเป็นมือ งานพี่ตาโคนนะครับของอำเภอด่านซ้ายนะครับ จะมีคณะทัวริงนะครับผม มากันหลายหลายทีมนะครับที่มาเช็คอินอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามน่าชมครับ
หนูตัวไม่ถึงคอไง
อำเภอด่านซ้ายอำเภอนาแห้วนะครับเนาะ จุดนี้ คือหอยเงือกสง่า
เอาลูกพี่ เวลาอันถ่ายทั้งลุ่มน่ะ มันบ่สู้แสงเป็นภาพบรรยากาศอันนั้นเลย
คอยถ่ายแบบ อีกจุดหนึ่งที่จะไปแวะได้คือวัดโพธิ์ชัย
เออ เห็นเขาลงว่ามีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่
แล้วก็มีอันหลายอย่างอยู่ 400-500 ปี เห็นเขาสร้างสตอ บ่ได้เห็นว่าเขาก็เฮ็ดหม่องย่างนะ แต่ก็มันย่างไปถ่ายรูป มันเป็นหน้าผาอ้อม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูเก้าง้อมนะครับผม วิว 360 องศาครับ ตอนนี้บรรยากาศจะครึ้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพักชมวิว จุดเช็คอินนะครับ ของสมาชิกรถทัวริงทั้งหลายนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับผม วิวของภูเก้าง้อมนะครับ